พี่น้อง เพิ่นข้อมาหากันมึงได้คุยกันผู้หนึงว่าอยู่บ้านผู้หนึงก็คุยโทรศัพท์มา เอ้ยเราเบิ่งกันเบิ่งกันเบิ่งกันดูแดนเซอร์เต้นสิพ่อดูแดนเซอร์แม่แม่ดูจังสิข้อหากันกินฮอดกันห่างกันบ่ได้ เบิ่งแม่เบิ่งซอยกันแน่พี่น้อง โอ้ยจะเป็นหวานเหนียวกันนะบอสจ๋าบอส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 ไปกินข้าวได้บ่นี่จะไปกินข้าวแล้วอืมตัวเองดูแดนเซอร์เห็นไหมแดนเซอร์ก็เยอะอย่างนี้แหละเต้นกันเขาภูมิใจมากเลยเขาไปเที่ยวกับตัวเองทางนี้แดนเซอร์เต้นกันสนุกมากมายเลยตัวเองเพิ่นว่าไปแล้วเปิดประตูแล้วเข้าไปแล้ว
มากินข้าวในแจ๊กว่าซั่นว่า ข่อยก็เลยได้ย่างไปก็ไปเอิ้นเพิ่น บาดนี้เพิ่นก็จักคุยโทรศัพท์อยู่บาดนี้โอ้ยนั่นไลฟ์สดหรือเฮ็ดคลิป ไลฟ์สดหรือเฮ็ดคลิปว่าซั่นว่าเพิ่นถามข่อยเนาะถามข่อยแล้วล่ะมันก็ไปไปกินข้าวข่อยว่า เห็นบ่นี่อ้ายคุยกับผู้สาวมันว่าคุยกับสอนเห็นบ่นี่เฮ้ยไปเที่ยวมาคิดฮอดแฮงตัวเอง แดนเซอร์เต้นดีมากเลย คิดถึงนะเอ้ยคิดฮอดแฮงหลายเพิ่นว่าคิดฮอดหลายอืมสวรรค์เนาะอันนี้นางเอกใหม่สองคนนะคะนางเอกน้องฟางเพิ่นมา มื้อนี้ น้องฟาง เอ้อน้องฟางจักโอ้น้องปายเอาฟางมาแต่ไส <laughs> น้องปายจะน้องข่อยเว้าผิดอืมเห็นไหมตัวเองเพิ่นว่าป้าไปกินข้าวกับเขาเพิ่นว่าเฮ้ยปวดโพโลพี่เนียมเนาะบอดเนาะห่างกันบ่ทันพ่อมือก็คิดฮอดกัน โทรหากันว่าซั่นเฮ้ยจะเป็นโพดโพไปเขาไปกิน โพดนะโพดปิดประตูลัดเฮาพร้อมไว้เฮาเข้าไปนำพี่น้อง